มาดูโรงเรียนกันค่ะวันนี้ขึ้นไปแจกปพ.1ให้นักเรียนแล้วก็ ไปดูโรงเรียนสักหน่อยค่ะ ดูบ้านพักครูนะคะ ปีนี้เด็กมี87คนครู5คนเหมือนเดิมค่ะ เรารับสอน2ห้อง20คนค่ะอนุบาล ก็เป็นผู้หญิงคนเดียวอีกแล้วค่ะครูผู้ชาย4คนค่ะ อยู่ได้สบายๆค่ะ มาสำรวจห้องพักครูสักหน่อย มีอะไรเสียหายไหม โดนงัดหรือเปล่า แต่สภาพดีปกติค่ะ